อยากเป็นเซียนเหนือเซียนต้องภาคเพียรและตั้งใจ ความรู้ย่อมเรียนทันกันได้ สิ่งสำคัญอยู่ที่ใจต้องไม่ท้อ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ YouTube เซียนเหนือเซียน และเพจ Facebook เรียนหมากรุกด้วยใจรัก by ครูพงษ์ มาพบกันอีกครั้งนะครับผม เรามาศึกษาเกมของท่านอาจารย์นกกระจิบในเส้นทางสู่แชมป์ประเทศไทย 2566 โดยในเกมนี้อาจารย์นกกระจิบท่านจะปะทะกับอาจารย์ช้างวังปูนะครับ อาจารย์นกกระจิบจะเป็นหมากขาว อาจารย์ช้างวังปูจะเป็นหมากแดง เกมจะสนุกสนานขนาดไหน เราไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลยครับ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมางอ2อาจารย์ช้างพัฒนาคนขึ้นชอชิง7อาจารย์นกกระจิบพัฒนาคนขึ้นมาคอ2อาจารย์ช้างพัฒนาม้าขึ้นจอ7อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยขอไข่4อาจารย์ช้างพัฒนาเม็ดขึ้นคอ7อาจารย์นกกระจิบพัฒนาเม็ดขึ้นมาชอชิง2อาจารย์ช้างปูเบี้ยงอ5อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยกอ4อาจารย์ช้างนำเม็ดขึ้น อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าอีกตัวขึ้นมาเป็นม้าเทียมครับ อาจารย์ช้างปูเบี้ยชอช้าง5อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ขอไข่1เตรียมส่งเบี้ยขึ้นมาขอไข่5เป็นเบี้ยสูงสะกดทับนะครับ อาจารย์ช้างพัฒนาคนขึ้นงอ7อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยสูงขึ้นมา อาจารย์ช้างนำเบี้ยริมนะครับขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบกินตอบ อาจารย์ช้างยันเบี้ยไว้ อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยจอ4อาจารย์ช้างปูเบี้ยชอชิง5อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมา อาจารย์ช้างใช้เบี้ยชอชิง5กินเบี้ยจอ4อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยชอชิง3ขึ้นมากิน อาจารย์ช้างนำเม็ดลำเลียงขึ้นบุกกลางกระดานนะครับที่จอ5อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยขึ้นมาไล่เม็ด อาจารย์ช้างตัดสินใจกินแลกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยเข้ามากิน จังหวะนี้อาจารย์ช้างถอยเม็ดลงมาเป็นเม็ดซ้าย อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยสูงขึ้นมาไล่เม็ด จังหวะนี้อาจารย์ช้างขยายม้าขึ้นไปชอช้าง6เป็นม้าฉงนนะครับโจมตีเบี้ยสูง อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมา ผูกนะครับ เป็นม้ามังกรสลับขวา อาจารย์ช้างปูเบี้ยยอ5 อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาผูกเม็ด อาจารย์นกกระจิบไม่กลัวว่าอาจารย์ช้างจะทิ่มเบี้ยไล่ม้านะครับ เพราะว่าอาจารย์นกกระจิบจะกินแลกพอเบี้ยกินอาจารย์นกกระจิบจะกินแลกเรือม้าถอยมากิน แล้วอาจารย์นกกระจิบจะถอยม้านะครับไปจับกินเบี้ยนะครับผม ซึ่งอาจารย์ช้างจะเสียเบี้ยฟรีนะครับถ้าทิ่มไปไล่ม้า ดังนั้นอาจารย์ช้างนะครับ มองเห็นว่าม้าของตนเองไม่มีตาขึ้นนะครับจึงถอยโคนมาที่คอ8เตรียมนำม้าขึ้น อาจารย์นกกระจิบ หาทางผูกเบี้ย สูงตัวนี้นะครับให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นจึงลำเลียงม้าลงมาคอ1เตรียมขึ้นมางอ3นะครับ อาจารย์ช้างพัฒนาม้าขึ้นงอ7อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมางอ3ผูกเบี้ยสูงครับ นี่คือการรู้ทันคู่ต่อสู้นะครับ อาจารย์ช้างพยายามจะมาโจมตีเบี้ยสูงอาจารย์นกกระจิบถอยม้าไปเพื่อมาผูกเบี้ยสูงนะครับผม อาจารย์ช้างนำขุนขึ้นจอ7อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมางอ2อาจารย์ช้างพัฒนาโคนขึ้นคอ7เมื่ออาจารย์นกกระจิบมองเห็นว่าเรือทั้งสองลำผูกกันแล้วนะครับจึงยันเบี้ยไว้ไม่ยอมให้อาจารย์ช้างส่งเบี้ยไปไล่ม้านะครับ อาจารย์ช้างตัดสินใจกินแลกเบี้ยอาจารย์นกกระจิบกินตอบ อาจารย์ช้างแลกเรือออกไปหนึ่งลำครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมากิน อาจารย์ช้างมองหาจุดอ่อนของอาจารย์นกกระจิบนะครับเห็นว่าเบี้ยตัวนี้ขาดนะครับนำเรือไปจับ อาจารย์นกกระจิบรู้ทันนำเรือไปผูกครับ อาจารย์ช้างนำเรือขึ้นไปบุกที่กอ3จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาชอช้าง3อาจารย์ช้างตัดสินใจนำเรือนะครับเส้นหมากแลกม้ารุก มาดูว่ามีจุดประสงค์อะไรนะครับอาจารย์นกกระจิบใช้โคนขึ้นมากิน อาจารย์ช้างนำเม็ดกินเบี้ยสูง อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยเข้ามากิน อาจารย์ช้างนำม้าชอนะครับไปกินเบี้ยสูง อาจารย์นกกระจิบใช้ม้ากินเบี้ยที่ชอ5อาจารย์ช้างนำโคนขึ้นไปไล่ม้าอาจารย์นกกระจิบยกม้ามาที่ยอ3ในตำแหน่งของม้าอุปการขวานะครับ จังหวะนี้อาจารย์ช้างถอยม้ามาที่ชอชิง7เตรียมปูเบี้ยคู่กลางนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมางอ4อาจารย์ช้างนำโคนขึ้นไปงอ6อาจารย์นกกระจิบนำเรือมากดขุนครับ ที่จอ1จังหวะนี้อาจารย์ช้างตัดสินใจปูเบี้ยไล่โคน อาจารย์นกกระจิบเปิดเม็ดขึ้นมาครับโจมตีเบี้ยของอาจารย์ช้าง และให้เรือนะครับกดขุน จังหวะนี้อาจารย์ช้างตัดสินใจหลบขุนขึ้นชอชิง6 อาจารย์นกกระจิบได้จังหวะใช้เม็ดกินเบี้ยนะครับผมทำลายเบี้ยคู่ของอาจารย์ช้าง กินรุกนะครับ อาจารย์ช้างใช้โคนขึ้นไปกินอาจารย์นกกระจิบใช้โคนนะครับกินเบี้ยที่งอ5สรุปหมากตอนนี้นะครับเป็น1เรือบวกเบี้ยคว่ำของอาจารย์นกกระจิบสู้กับม้า1ตัวของอาจารย์ช้างวังปูนะครับถือว่าอาจารย์นกกระจิบได้เปรียบสักหมากนะครับ อาจารย์ช้างต้อง รีบหาเสมอนะครับผม จังหวะนี้อาจารย์ช้างยกม้าขึ้นไปคอ5อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุก อาจารย์ช้างหลบขุนมาที่ชอช้าง7อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาแลก อาจารย์ช้างตัดสินใจกินแลกครับ อาจารย์นกกระจิบนำม้าเข้ามากิน จังหวะนี้อาจารย์ช้าง นำม้าขึ้นไปจอ5ในจังหวะนี้ท่านอาจารย์นกกระจิบท่านวางแผนที่จะบุกอาจารย์ช้างวังปูนะครับเพื่อเปิดทางเข้าทำนะครับอาจารย์นกกระจิบท่านใช้ม้านะครับมารุกที่ยอ5ครับผม อาจารย์ช้างวังปูตัดสินใจหลบขุนขึ้นครับ แล้วอาจารย์นกกระจิบนำม้ามาที่ชอชิง6ครับ อาจารย์ช้างนำขุนขึ้นชอช้าง5อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาจอ3อาจารย์ช้างตัดสินใจใช้ม้านะครับกินเบี้ยรุก อาจารย์นกกระจิบดึงม้าไปกิน อาจารย์ช้างใช้ขุนกินตอบ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำเรือนะครับเข้ามาบุกคร่อมโคนคร่อมเบี้ยครับผม ถือว่าเป็นจังหวะที่สำคัญนะครับ ถือว่าเป็นจังหวะที่สำคัญมากนะครับเพราะจะได้กินเบี้ย ถ้าได้กินเบี้ยแล้วเบี้ยตัวนี้จะหงายได้นะครับซึ่ง เมื่อเข้าสู่ปลายกระดานถ้าอาจารย์นกกระจิบเหลือเรือบวกเบี้ยหงายสู้กับม้านะครับจะสู้ได้นะครับจะเบียดชนะปลายกระดานได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีเบี้ยนะครับ อาจารย์นกกระจิบเหลือเรือหนึ่งลำส่วนอาจารย์ช้างเหลือม้าตัวเดียว เรือจะปะทะกับม้าอาจารย์ช้างจะนับสักกระดานซึ่งมีโอกาสเสมอนะครับผมเรือจะทำอะไรไม่ได้นะครับ จังหวะนี้อาจารย์ช้างนำคนขึ้นชอชิง5อาจารย์นกกระจิบนำเรือมากินเบี้ยครับ อาจารย์ช้างใช้โคนรุก อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมางอสี่ อาจารย์ช้างถอยม้าลงมาไล่เรือครับอาจารย์นกกระจิบนำเรือมาไล่กินม้า จังหวะนี้อาจารย์ช้างถอยโคนมารุกครับผม อาจารย์นกกระจิบหลบขุนมาที่คอสี่ อาจารย์ช้างนำม้าขึ้นชอชิง6อาจารย์นกกระจิบหงายเบี้ย เมื่อทั้งสองฝ่ายไม่เหลือเบี้ยคว่ำบนกระดานแล้วนะครับ อาจารย์ช้างวังปูขอนับสักกระดานนะครับผม อาจารย์ช้างนำขุนมาที่ชอชิงสี่ อาจารย์นกกระจิบนำเรือไปกดขุนครับ อาจารย์ช้างนำขุนไปที่จอสาม อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายมาคอห้า อาจารย์ช้างนำม้าไปที่ชอช้างสี่ อาจารย์นกกระจิบนำเรือกดขุนครับ อาจารย์ช้างหลบขุนมาที่ชอชิงสี่ อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายไล่โคน อาจารย์ช้างถอยโคนมาไล่เรือ อาจารย์นกกระจิบนำเรือลงไปที่จอหนึ่ง อาจารย์ช้างขยับขุนมาที่ชอชิงห้า อาจารย์นกกระจิบนำเรือรุก อาจารย์ช้างหลบขุนมาที่ชอช้างห้า อาจารย์นกกระจิบดึงโคนมาจอสี่ อาจารย์ช้างนำขุนมาที่ชอช้างหก อาจารย์นกกระจิบกดขุนครับ อาจารย์ช้างนำโคนไปผูก อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายมาจอห้า อาจารย์ช้างนำขุนมาที่ชอชิงเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาที่งองูห้า จังหวะนี้อาจารย์ช้างใช้ม้าไปรุก อาจารย์นกกระจิบนำขุนติดกินม้า อาจารย์ช้างดึงม้าถอยกลับมาตาเดิม อาจารย์นกกระจิบนำโคนเข้ามาบุกครับ และจะได้กินโคนนะครับผม ถ้าม้าหนี อาจารย์ช้างพิจารณาแล้วนะครับ ไม่สามารถที่จะ แก้เพื่อหาเสมอได้นะครับ จึงตัดสินใจยอมแพ้ในจังหวะนี้ครับผม เป็นท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับ เป็นฝ่ายชนะท่านอาจารย์ช้างวังปูไปได้นะครับผม หวังว่าคลิปนี้จะทำให้พี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สนุกและมีความสุขกับกีฬาหมากรุกไทยนะครับ ในศึกหมากรุกไทยชิงแชมป์ประเทศไทย 2566 นะครับผม ครูพงศ์ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์นกกระจิบท่านอาจารย์ช้างวังปูเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ท่านทั้งสองได้แข่งขันในเกมนี้ไว้ทำให้พวกเราได้มาศึกษาได้มารับชม เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาฝีมือ อีกทั้งเป็นการอนุรักษ์กีฬาหมากรุกไทย ให้คงอยู่คู่กับประเทศไทยของเราตลอดไปนะครับผม และที่สำคัญขอขอบคุณครูแมนแห่งช่องโขกตะบันด้วยนะครับ ที่ได้ถ่ายทอดเกมให้กับพวกเราที่อยู่ทางบ้านได้ศึกษาได้รับชมเกมดีๆกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครูพงศ์ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ